หนึ่งสิ่งที่คนล้มเหลวชอบทำกัน คุณอยากเป็นคนแบบไหนครับ แต่ krusamtv เชื่อนะ ถ้าเกิดคุณเข้ามาในเพจ krusamtv แล้ว คุณต้องอยากเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอย่างแน่นอน และไม่อยากจะเป็นคนประเภทที่ล้มเหลวและอยู่หยุดกับที่ถูกจริงไหมดังนั้นหนึ่งสิ่งที่ krusamtv อยากจะบอกคุณคือ คุณจงตัดคำว่าไม่สำเร็จออกจากสมการชีวิตของคุณ และถ้าเกิดคุณตัดมันออกไปแล้ว แล้วคุณเข้าใจว่าความล้มเหลวเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติในลักษณะของการที่เราต้องผิดพลาดเพื่อแก้ไขให้มันเก่งขึ้น มันเป็นกระบวนการของความสำเร็จอะถ้าเกิดคุณรู้แล้วนะครับว่าความล้มเหลวเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการความสำเร็จ คุณก็จะไม่รู้สึกกังวลไม่รู้สึกแย่กับมัน แล้วคุณรู้ว่าตอนเนี้ยคุณกำลังเดินทางไป และความล้มเหลวเนี่ยมันไม่ได้อยู่สมการของคุณ คุณจะสู่เส้นชัยที่ชนะเท่านั้น และถ้าเกิดคุณมองออกแล้วว่าเส้นชัยที่คุณจะชนะได้เนี่ยคุณต้องเข้าใจธรรมชาติของความล้มเหลวว่าความล้มเหลวในบางช่วงนี่มันเกิดขึ้นได้เสมอ แต่เราจะไม่เก็บมันเป็นปมหรืออะไรบางอย่างที่หยุดรั้งเราไม่ให้เราก้าวไปสู่ความเจริญก้าวหน้า และเรามองว่าเป็น process หรือกระบวนการอะไรสักอย่างที่ทำให้เราไปสู่ความสำเร็จรับรองนะครับว่าจงตัดความล้มเหลวออกจากสมการชีวิตของคนที่อยากเป็นผู้ชนะ วันนี้ krusamtv ขอฝากข้อคิดนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็แบ่งปันความรู้นี้ให้กับคนที่คุณรักนะให้เขาตระหนักรู้นะว่าเฮ้ยลักษณะนิสัยแบบนี้เนี่ยเขายังมีอยู่ไหม ถ้ามีคนตัดทิ้งนะ และถ้าเกิดใครชอบคลิปประเภทนี้ก็ติดตาม krusamtv ได้ทุกๆวันเลยนะครับกับความรู้เจ๋งๆกับ krusamtv วันนี้ krusamtv ขอไปก่อนนะครับ ไปละบ๊ายบาย รักคุณครับ